นะรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปอีสานนี่ไปอีสานถี่มากนะวันนี้เนี่ยไปที่ จังหวัดศรีสะเกษนะก็ไปยืนยันว่าประชาธิปัตย์ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องอีสานมีนโยบายประกันรายได้พืชผลการเกษตรห้าประเภทข้าวข้าวโพดปาล์มยางมันสำปะหลัง อีสานนี่เยอะนะมันสำปะหลังเนี่ยนะแล้วก็ข้าวอันนี้จะได้ประโยชน์ เพราะว่าประกันรายได้ไง
ค่ะ
ข้าวไม่ต้องเอาไปให้หลวงข้าวเอาไว้กินเองก็ได้แต่ได้เงินส่วนต่างไงนะข้าวโพดอย่างเงี้ยนะประชาธิปัตย์จะเร่งพัฒนาและต่อยอดนะ นี่อันนี้ก็เป็น เลขรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่เองเลยนะแล้วก็ใส่ชุดโอ้โหนี่นี่นี่แล้วก่อน ไม่ธรรมดานะคุณตัน อ๋อลำเป็นด้วยนะ
เออ
เอ
อันนี้ก็คนรุ่นใหม่นะ
อไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออ เจ๊ะ
นั่นนั่นนะ ไม่ธรรมดานะ เอ
เออ
อไปปั้นเขา เดี๋ยวเด้อ